สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง มาอัปเดตสถานการณ์ของอิตาลีในตอนนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 30,000 กว่าพี่น้อง แล้วก็ตายมื้อละ 400 กว่า มื้อนี้ตาย 400 กว่าพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ 300 กว่าพี่น้อง แล้วบาดที่นี่ ตอนนี้เขาออกกฎใหม่ว่า เข้าห้างเข้าหยังพี่น้อง เขาสิให้เข้าเทื่อละห้าหกคนแหมพี่น้อง เขาสิมียามเฝ้าอยู่ข้างหน้า บอกว่าให้ผู้นี้เข้า ผู้นี้ออก ผู้นี้เข้า ผู้นี้ออก แล้วเขาก็สิกั้นหม่องกระจก หม่องเคาน์เตอร์แหมพี่น้อง หม่องเฮาไป หม่องแคชเชียร์เฮาไปจ่ายเงินน่ะแหมพี่น้อง เขาสิกั้นกระจกหม่องนี้ว่า บ่ให้เฮาไปใกล้เขาหั้นแหมพี่น้อง เขาป้องกันแบบนี้ แต่ถามว่าหม่องพวกข้อยอยู่นี่ติดหลายคักบ่ กะพวกข้อยอยู่ภาคเหนือเด้อพี่น้อง พวกข้อยกะบ่ค่อยติดหลายคักปานใดพี่น้อง เว้าเรื่องว่าหลายแต่กะบ่ซอน บ่ท่อโซนทางที่ว่าโลบาเดียหม่องเขาติดหลายๆน่ะแหมพี่น้อง โซนทางนั้นเขาติดหลายคักอีหลี เขาตายคักอีหลี บาดที่นี่เขาเฮ็ดใดฮู้บ่พี่น้อง ตายคักหลาย บ่มีหม่องสิ ส่วนมากคนอยู่นี่เขาเอาไปฝังเนาะพี่น้อง คนอยู่นี่ บาดที่นี่เฮ็ดใดฮู้บ่ เบิดหม่องสิฝัง มันตายมื้อละหลายๆ พี่น้อง เขาเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ แก่ใส่รถคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆ แหมพี่น้อง แก่ไปจังหวัดอื่น ไปหม่องอื่น แล้วกะเอาไปรวมกันเผาทีเดียวพี่น้อง เอาไปรวมกันเผาทีเดียวเทื่อละหลายๆ เลย เพราะว่ามันบ่มีหม่องใส่แล้ว มันบ่มีหม่องเก็บแล้ว ขี้ดินที่ว่าฝังหม่องสุสานหม่องฝังนี่พี่น้อง มันบ่มีหม่องใส่ บ่มีหม่องนั่นแล้ว เขาก็เลยเอาไปเผาพะนะพี่น้อง แก่ใส่รถคอนเทนเนอร์ไปเทื่อละบักหลายๆ หลายๆ เลยพี่น้อง คือจั่งแก่ถังขยะนี่แหมพี่น้อง ไปเทวือลงแหมพี่น้อง แล้วเอาไปเผาพะนะพี่น้อง แฟนข้อยว่า เพราะว่ามันตายหลายคักโพดพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ก็โรงพยาบาลหมดออกซิเจนแล้วแหมพี่น้อง ออกซิเจนสิมาใส่ในจมูกเฮานี่พี่น้อง บ่มีออกซิเจนให้ใส่แล้วว่าซั่น คนป่วยมันหลายโพด มันเต็มเตียงคักโพด มันล้นคักหั้นแหมพี่น้อง บัดนี้เขาก็เลย ส่วนที่ตายก็เอาแก่ไปเผา ปกติเขาสิบ่เผา มื้อนี้เอาไปเผาพะนะพี่น้อง แฟนข้อยว่า แล้วบัดทีนี้ ถามว่าในห้างมีของกินบ่ มีพี่น้องให้แฟนข่อยไปเมื่อวานนี่กะว่า มีอยู่แต่ว่าก็ให้เขาทะละหน่อยพี่น้องบ่ให้เขาทะละหลายคือเก่าแต่พวกร้านค้าเล็กๆน้อยๆน้ำซอยน้ำหมู่เนี่ยพี่น้องปิดหมดเจ้าห้ามเปิดเปิดได้เฉพาะร้านขนมปัง แล้วก็เข้าเป็นล็อตล็อตละที่ละคนต่อแถวกันในห่างกัน1 เมตร เจ้าสิเข้าร้านขนมปังนะพี่น้องเดี๋ยวนี้พวกบาร์พวกร้านขายกับข้าวเล็กๆน้อยๆปิดหมดพี่น้องบ่ให้มีเลย ปิดหมดสุอันสุอย่างแล้วเนี่ยห้ามออกทางนอก ตำรวจไล่ตรวจเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้เจ้าห้ามไปย่างทางนอกเขาห้ามได้กับว่าฟังห้ามให้ไปจับกลุ่มกันชุมนุมกันจังซี่แม่พี่น้องให้ยืนห่างกัน เมตรหนึ่ง ห้ามจับมือ ห้าม shake hand ห้ามจูบห้ามหยังกันนะพี่น้อง เขาห้ามแบบนี้และบัดนี้ให้ทักทายกันแตะปากพี่น้องจันว่าฝรั่งเขาเฮ็ดจังได๋ฮู้บ่เดี๋ยวนี้ หันมาสวัสดีคือเฮาพี่น้อง เพราะว่าเขาห้ามจับมือกันแม่นบ่พี่น้องฝรั่งกันเห็นก็จับมือกันแม่นบ่บาดทีนี้มาหัดสวัสดีคือเฮาพี่น้องสมน้ำหน้าหัวบ่พี่น้องฝรั่งบัดนี้ มาสวัสดีคือคนไทยเฮาเพราะว่ามันสิได้บ่ต้องไปจับมือกันแม่นบ่พี่น้อง มาเฮ็ดเป็นสวัสดีคือเฮาบาดเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ย่างไปนำถนนย่างไปนำถนนพี่น้องเอ้ย พอปานผีป่าช้าพี่น้อง เงียบเหงามิดอิงติ่งพี่น้องเอ้ย ตอนที่แรกบอกว่าสิปิดโรงเรียนฮอด3 เมษายนแม่นบ่ตอนนี้ประกาศใหม่แล้วเด้อพี่น้อง มันบ่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็เลย ยาวไปอีกว่าซั่นพี่น้องเลื่อนต่อไปอีกว่าซั่น หลังเลยหลังเมษายังบ่ทันได้มีกำหนดรอเบิ่งสถานการณ์ว่า มันสิดีขึ้นบ่ คันมันดีขึ้นก็ สิเปิดไว้คันมันบ่ดีขึ้นก็เอาไปเรื่อยๆจั่งซี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามที่ฮู้ คุมสถานการณ์บ่ทันได้ได้พี่น้อง ขึ้นหน้าบ่ถอยเดี๋ยวนี้หมอคนจีนเขาก็มาซอยแล้วพี่น้องมาล็อตหนึ่งแล้วเด้พี่น้องเขามาล็อตหนึ่งเอาผ้าปิดจมูก เอา หน้ากากกันไหมพี่น้องเอาหน้ากากเอาชุดที่มาให้หมอใส่กลุ่มกันนะแม่พี่น้อง แล้วก็โตหมอเองมาบักหลายหนึ่งแล้วพี่น้องล็อตหนึ่งแล้วเข้ามาแล้วพี่น้อง บ่พอพี่น้องคนป่วยมีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่ม เขาเห็นยังไงฮู้บ่มาอีกล็อตสองพะนะพี่น้อง เอามาหลายก็เก่าพะนะพวกชุดที่ว่ามาให้หมอใส่เนี่ยแม่พี่น้อง พวกชุดมาให้หมอใส่พวกหน้ากากหน้าหยังนี่เขาก็สิเอามาเพิ่มอีกว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่ามันบ่พอเลยพี่น้อง แล้วสถานการณ์เขาก็คุมบ่ได้เขาก็เลยต้องมาเพิ่มอีกอะพี่น้องหมอเขาก็เลยสิมาเพิ่มอีกคนจีนว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่าเขาเบิ่งสถานการณ์เขาเห็นแล้วมันเลวร้ายนะแม่พี่น้อง เขาก็เลยเข้ามาซอยแต่ว่า คนจีนกับคนอิตาลีนี่ เห็นแต่แฟนบอกดอกเนาะพี่น้องว่าเขาเป็นหมู่กันเขาถือกันมาตั้งแต่ เป็น10 20 ปีขึ้นหลังแล้วว่าซั่นพี่น้อง สำพอเขาได้มาซอยกันพี่น้อง เขาเห็นประเทศใดพี่น้องประเทศอังกฤษติ ไปสุมหัวกันอยู่ในพวกไอ้ คอนเสิร์ตใน สนามบอลในหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง คนจีนเขาอยากหัวแหมพี่น้องเขาเห็นน่ะ ว่าเดี๋ยวก็ตายกันหมดดอกเขาว่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่าซั่นเขาว่านั่นน่ะ เขาเห็นแล้วเขาหัวเราะว่าซั่นพี่น้อง ว่าเขาบ่ควบคุมบ่หยังจั่งซี้แหมพี่น้องรัฐบาลเขาก็มาประกาศเนาะพี่น้องก็ว่า แล้วแต่เจ้าสิไปอีหยังประมาณนี้นะได้ยินข่าวนะข่าวในโทรทัศน์เนาะพี่น้อง จักเขาเจ้าติดน้อยติดหลายก็ยังบ่ฮู้นะพี่น้องเพราะว่าข้อยก็บ่ได้อยู่ประเทศเพิ่นเนาะข้อยก็ได้แต่ฟังข่าวอยู่นี่ แต่ที่ฮู้ๆของ ประเทศของข้อยประเทศอิตาลีข้อย แซงหน้าหมู่เดี๋ยวนี้พวกข้อยนำหน้าหมู่พี่น้องเอ้ยเก่งคักกว่าหมู่ประเทศทุกข้อยเดี๋ยวนี้ ก็ขังแต่กันอยู่ในบ้านห้ามออกนอกเขตบริเวณบ้านพี่น้อง ห้ามออกไปไสเอาไปใกล้ๆซื้อขนมปอกขนมปังใกล้ๆบ้านหมู่นี่ล่ะไปซื้อกับข้าวในซูเปอร์ให้ไปได้แค่ครอบครัวละคนพี่น้อง ไปไสมาไสต้องมีใบอนุญาตพี่น้องโอ้ยจั่งแม่นมันลำบากลำบนหลายพี่น้องเอ้ย หมกตะกันขุดตะกันอยู่ในบ้านแห่งวันอาทิตย์นี้เขาบอกว่า มันสิหนาว ลมสิหนาวมาจาก ตะวันออกเฉียงใต้บ่พี่น้อง ลมสิมาจากทางพุ่น วันอาทิตย์สิลมบักอย่างแฮงเลยพี่น้องวันอาทิตย์วันจันทร์จากที่ว่ายามมื้อเช้าเดี๋ยวนี้อยู่ที่10องศา11องศาบ่ายมาเกือบ20องศาณตอนนี้ ฮอดวันอาทิตย์มา อุณหภูมิสิลดลงพี่น้องจากยามมื้อเช้า8องศา9องศาสิเหลือ0เหลือ1อ่ะคิดว่าแม่นมันสิร้อนแล้ว มันก็บ่แม่นพี่น้อง มันยังสิมาหนาวหลากหลามันสิมาหนาวเดือนเมษาบาดนี้เบิ่งดูน่ะ โอ้ยอากาศปีนี้เนี่ยเอานิยายนำบ่ได้จักสิร้อนจักสิหนาว จักสิเป็นจั่งใดบัดทีเนี่ยปรับตัวนำบ่ทันน่ะแม่พี่น้องบัดนี้ คนไข้เด้คันเป็นแล้วเนี่ยไข้หลายเด้บัดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ยถ้าเบิ่งเกิดเป็น หนาวมาอีกคนจากร้อนๆเป็นหนาวปึ๊บนี่คนสิไข้หลายบ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่บาดเนี่ยพี่น้อง โรงพยาบาลก็บ่มีให้ไปบัดเนี่ยถ้าเบิ่งพวกเจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใดตอนต่อไปเด้อพี่น้องโอเคเด้อจ้ะ แค่นี้ก่อนนะจ้ะฝากกด Subscribe ใบประกวดเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนี่เด้อจ้ะกำลังเฮ็ดใหม่เนาะ พอมีกำลังใจย่างต่อไปเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิป YouTube ไปม่วนๆพี่น้องอยู่แตะบ้านเซ็งซีเรียสเฮ็ดไปเพราะของบ่ซีเรียสเนาะพี่น้อง โอเคเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มาติดตามกันเนาะจ้ะ บ๊ายบาย